We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, you heard the announcement in the video already.
คุณก็น่าจะได้ยินการประกาศผ่านทางวิดีโอไปแล้วนะครับ
So click on the link underneath this video.
ยังไงอย่าลืมที่จะคลิกเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ ด้วย
You can see all the subjects we offer at Emmaus.
เพื่อคุณจะได้เห็นถึงวิชาต่างๆที่เรามีสอนอยู่ในหลักสูตร Emmaus นี้
And also you'll find the form to sign up for the classes.
แล้วในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มให้คุณลงทะเบียนเรียนด้วย
Join us and let's allow the Holy Spirit to transform our lives.
หนุนใจให้มาเรียนด้วยกันกับเรานะครับเพื่อที่จะได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นช่วยเราในการเปลี่ยนแปลง
All right, so also don't forget to share these videos every time.
แล้วก็ อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอตรงนี้ด้วยทุกครั้งเลยนะครับ
It can be a blessing to many, many people.
เพราะวิดีโอตรงนี้สามารถที่จะเป็นพระพรให้กับผู้คนอย่างมากมาย ได้
Well, as you know, this week we are talking about a spiritual mind.
อย่างที่คุณก็น่าจะทราบนะว่าในสัปดาห์นี้เราแบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องความคิดตามฝ่ายวิญญาณ
This is God's will for our lives.
เพราะนี่คือความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา
A spiritual mind is a mind of victory.
เพราะความคิดตามฝ่ายวิญญาณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความคิดแห่งชัยชนะ
A spiritual mind is a mind that will lead to fruitfulness.
ความคิดตามฝ่ายวิญญาณก็จะเป็นความคิดที่นำเราไปสู่การเกิดผลมาก
And so we want to biblically understand what that means
เราเองก็อยากจะเข้าใจให้ตรงกันกับความหมายของพระคัมภีร์ว่าคืออะไร
and how we can develop a spiritual mind.
และเราจะพัฒนาความคิดของเราให้เป็นความคิดที่ตรงกันกับฝ่ายวิญญาณได้ยังไง
So notice the Bible talks about two kinds of minds:
ให้เราดูนะครับในพระคัมภีร์พูดถึงความคิดอยู่2ประเภท
the carnal mind
เป็นความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
and the spiritual mind.
และก็ความคิดตามฝ่ายวิญญาณ
Now, even Christians can have a carnal mind,
แม้แต่คนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ยังสามารถจะมีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังได้
if they don't take the time to grow in Christ,
ถ้าเขาเองไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
if they don't allow the Holy Spirit to control their lives,
หรือไม่ได้อนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมอยู่เหนือชีวิตของเขา
they can have a carnal mind even though they are genuinely born again.
เขาก็สามารถจะมีความคิดตามฝ่ายเนื้อหนังเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าวิญญาณของเขาจะบังเกิดใหม่แล้วก็ตาม
You remember that we started with this verse that says,
คุณจำได้ไหมเราเริ่มต้นสอนด้วยการใช้ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ที่บอกว่า
if we have the Holy Spirit in us,
ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา
let us also walk according to the Spirit.
ก็ขอให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย
It means, yes, the Holy Spirit lives in us,
ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา
but every single day, let's give Him control over our lives.
แต่ทุกๆวันก็อยากจะหนุนใจให้เราเนี่ยอนุญาตให้พระองค์ควบคุมอยู่เหนือชีวิตของเรา
As we say that the word control can be a negative word many times.
อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าคำว่าควบคุมเนี่ยเมื่อเราได้ยินเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงในทางที่ไม่ดี
We don't want people to control us.
เราก็คงไม่อยากจะให้ใครเข้ามาควบคุมเรา
Obviously, we don't want darkness to control us.
และเราก็คงไม่อยากจะให้ความมืดเข้ามาควบคุมชีวิตของเรา
But did you know that when the Holy Spirit controls us, it is <laughs> actually good?
แต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาควบคุมเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา
First of all, the Holy Spirit loves us and has the best for us.
และอย่างก่อนอื่นเลยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์รักเราและพระองค์ก็ได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับเรา ด้วย
Because the Holy Spirit is God.
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้า
You know God loves us.
แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าพระเจ้ารักเรา
And only God knows the best for us.
และพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา
So when we give control of our lives to the Holy Spirit,
เมื่อเราอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะควบคุมอยู่เหนือชีวิตของ เรา
it never leads to bondage.
ไม่มีทางที่จะนำเราไปสู่การตกเป็นทาส แน่นอน
In fact, He leads us deeper and deeper into a greater experience of victory.
ในความเป็นจริงแล้วพระองค์ก็จะนำเราให้ก้าวลึกลงไปเรื่อยๆเพื่อเราจะได้รับประสบการณ์กับชัยชนะที่เพิ่ม มากขึ้น
So when we have a spiritual mind,
เมื่อเรามีความคิดตามฝ่าย วิญญาณ
it means we give control to the Holy Spirit more.
นั่นหมายความว่าเราอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาควบคุมเรามากขึ้น
And we were learning yesterday from the book of Romans
และเมื่อวานนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปจากในหนังสือโรม
about what it means to have our minds on the things of the flesh.
ว่าการมีความคิดจดจ่ออยู่ที่เนื้อหนังนั้นเป็นยังไง
Let's read that again in Romans chapter 8,
ให้เรามาอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในโรมบทที่8
verses 5 to 6.
ข้อ5ถึงข้อ6
It says, "For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh.
เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง
But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit."
แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ
So it's talking about the mindset, right?
ตรงนี้เนี่ยพูดถึงรูปแบบแนวความคิด
One mindset is focused on the things of the flesh.
แนวความคิดคนคนหนึ่งก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นของเนื้อหนัง
One mindset is focused on the things of the Holy Spirit.
แนวความคิดของอีกคนหนึ่งก็จดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นของพระวิญญาณ
Now, the things of the Spirit,
สิ่งต่างๆของพระวิญญาณนั้น
first of all, is the Word of God.
ก่อนอื่นเลยก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
See, the Word of God reveals to us the things of God.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็เปิดเผยให้เราได้รู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆของ พระเจ้า
So when our mind is set or focused on the Word of God,
ดังนั้นเมื่อความคิดของเราเนี่ยจดจ่อหรือว่าใส่ใจกับถ้อยคำของพระเจ้า
we have a spiritual mind.
เราก็จะเป็นคนที่มีความคิดตามฝ่ายวิญญาณ
Now, let's go to verse 6.
ให้เรามาดูในข้อที่6
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตายและซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข
So this verse answers the question,
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็เป็นการตอบคำถาม
why is it important to have a spiritual mind?
ว่าทำไมการมีความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
Why is there so much preaching and teaching on you must grow in Christ?
ทำไมมีการสอนมีการเทศนาที่หนุนใจเรามากมายเลยว่าคุณจะต้องเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์นะ
Why do we have to go to church and Bible study?
ทำไมเราจะต้องไปโบสถ์ทำไมเราต้องศึกษาพระคัมภีร์
Care groups.
ไปกลุ่ม แคร์
Why do we have to have devotional?
ทำไมเราจะต้องมีช่วงเวลาการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า
Are these just rules of the Christian life?
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือกฎเกณฑ์ของชีวิตคริสเตียนหรอ
No, I say these are disciplines that leads to spiritual mind.
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แต่มันเป็นการที่เราค่อยๆฝึกนิสัยของเราใหม่เพื่อจะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดตรงกันกับฝ่ายพระ วิญญาณ
And yes, many times we have to force ourselves to do these things.
แล้วหลาย ๆ ครั้งเราก็จำเป็นจะต้องบังคับตัวเองที่จะทำแบบ นี้
But don't think that that is legalism.
แต่อย่าคิดว่าตรงนี้มันคือกฎเกณฑ์
It's just overcoming the flesh to do the right things.
คือมันเป็นการที่เราเอาชนะเนื้อหนัง เพราะว่าเราอยากทำสิ่งที่ถูกต้อง
Sometimes you have to force yourself to go to church.
บางครั้งคุณก็ต้องบังคับตัวเองในการไปโบสถ์
Force yourself to pray. Force yourself to read the Word of God.
บังคับตัวเองให้อธิษฐานให้อ่านถ้อยคำของพระเจ้า
Force yourself to go to Bible study.
บังคับตัวเองที่จะไปศึกษาพระคัมภีร์
Not so that God can love you more,
ไม่ใช่เพื่อที่พระเจ้าจะรักคุณมาก ขึ้นนะ
but these are important disciplines
แต่สิ่งเหล่านี้มันคือการสร้างนิสัยที่ดี
where in that atmosphere we can grow in Christ
เพราะว่าในบรรยากาศแบบนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองเติบโตมากขึ้นในพระ คริสต์
and we can become more spiritually minded.
และเราจะเป็นคนที่มีความคิดตามฝ่ายวิญญาณได้มากขึ้น
Why? Because the benefits are amazing.
เพราะผลประโยชน์ที่ตามมามันจะสุดยอดมากๆ
Notice again here,
ถ้าเราดูตรงนี้อีก ครั้งหนึ่ง
it says when we are carnally minded, it leads to death.
ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย
It's not just talking about physical death here.
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงความตายทางร่างกาย เท่านั้น
There are many forms of death in life.
ยังมีรูปแบบความตายหลายอย่างมากในชีวิตของเรา
Fear is a form of death.
ความ กลัว ก็ถือว่าเป็นความตายอย่างหนึ่ง
Depression,
ความหดหู่
stress,
ความเครียด
confusion,
ความสับสน ความรู้สึกหมดหวัง
hopelessness. All these things are forms of death in our emotional life.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือความตายที่กำลังทำงานอยู่ในด้านอารมณ์จิตใจของ เรา
You see, when our mind is not controlled by the Holy Spirit,
เพราะเมื่อความคิดของเราไม่ได้ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
we experience all these negative things.
เราก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด เลย
It says to be carnally minded is death.
การปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย
And sadly, there's so many Christians who are born again.
สิ่งที่น่าเสียดายก็คือคริสเตียนมากมายที่บังเกิดใหม่แล้ว
They're obviously physically alive,
คือร่างกายของเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่
but they're experiencing death in their mind.
แต่เขาได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นความตายในความคิด
Why? They're always fearful.
คือเขาก็รู้สึกกลัวอยู่ตลอด เวลา
They're always depressed, stressed, confused.
หดหู่ใจเครียดสับสนตลอด เวลา
That is not God's plan for your life.
แล้วตรงนั้นก็ไม่ใช่แผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของ คุณ
And the key to overcome
แล้วกุญแจที่จะช่วยคุณเอาชนะ ได้
is to have a spiritual mind.
ก็คือการมีความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณ
Now notice it says, but to be spiritually minded is life and peace.
และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข
You experience the very life, the abundant life when you have a spiritual mind.
เมื่อคุณมีความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณคุณก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่มันเป็นชีวิตชีวาจริงๆลองคิดดูนะครับ
Think about this. When you fail and then when you make a mistake,
เมื่อคุณล้มเหลวหรือว่าผิดพลาด
but you start thinking about your righteousness in
แต่คุณเริ่มที่จะคิดถึงความชอบธรรมของคุณในพระคริสต์
and the ever presence of God in your life.
แล้วก็การทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ใน ชีวิตของคุณ
When you think about the unconditional love of God,
เมื่อเราคิดถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า
you experience life on the inside.
คุณก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่มันเป็นชีวิตชีวา
That does not mean you don't take responsibility for your failure.
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องรับผิดชอบใดๆกับความล้มเหลวที่ เกิดขึ้นนะ
But that means you depend on God.
เพียงแต่ว่าคุณพึ่งพา พระเจ้า
You depend on the truth of new creation
คุณพึ่งพาความจริงในเรื่องของการทรงสร้างใหม่
so that you can rise up
เพื่อที่คุณจะได้ลุกขึ้นมา
and keep moving towards the plan of God for your life.
แล้วก็สามารถที่จะก้าวต่อไปตามแผนการของพระเจ้าในชีวิตของคุณได้
When a Christian fails and make a mistake,
เมื่อคริสเตียนเนี่ยผิดพลาดล้มเหลว
and they're drowning in condemnation, depression, and guilt,
และเขาก็จมอยู่กับความรู้สึกผิดการกล่าวโทษตัวเองแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะต้องลงโทษ เขา
that's a carnal mind.
นั่นก็คือความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
You know, that does not come from the Holy Spirit.
เพราะว่าความคิดแบบนี้ไม่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
When you fail,
คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณล้ม เหลว
the Holy Spirit actually reminds you of your righteousness in Christ.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะคอยเตือนคุณเกี่ยวกับตำแหน่งแห่งความชอบธรรมของคุณในพระคริสต์
Points you to the unchanging goodness and the love of God.
พระองค์ก็จะคอยชี้ให้คุณได้เห็นถึงความดีของพระเจ้าที่จะไม่มีวันเปลี่ยนไป
Whenever you're drowned in guilt and condemnation,
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจมอยู่ในความรู้สึกผิดในการกล่าว โทษ
see, you're not in tune with the Holy Spirit.
คุณก็ไม่ได้ปรับคลื่นความถี่หรือความคิดให้ตรงกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เลย
Because that is not the work of the Holy Spirit.
เพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่การทำงานของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
The Holy Spirit reminds you of who you are in Christ.
พระวิญญาณบริสุทธิ์คอยเตือนคุณต่างหากว่าตอนนี้คุณเป็นใครในพระคริสต์
It's not the Holy Spirit supporting our sinful lifestyle, no.
แต่ไม่ได้หมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาสนับสนุนการใช้ชีวิตที่อยู่ในความ บาปของเรา
No, it is so that that truth of the gospel can transform our lives.
แต่เหตุผลที่พระองค์คอยย้ำเตือนความจริงตรงนี้เพื่อความจริงของข่าวประเสริฐจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ใหม่
When we have a spiritual mind,
เมื่อเรามีความคิด ตามฝ่ายพระวิญญาณ
it says we experience life and peace.
เราก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นชีวิตและสันติสุข
You have seen a tree that is dead.
คุณเคยเห็นต้นไม้ที่มันตายแล้วใช่ไหม
It's dry,
มันก็จะแห้งมาก
no leaves,
มันไม่มีใบไม้เลย
no fruits.
ไม่มีผลที่เกิดขึ้น
It's dead.
มันตาย
But you see a tree that is full of life,
แต่คุณก็คงเคยเห็นต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่
green, fresh, able to bear fruit.
มันเป็นต้นไม้ที่ใบเนี่ยก็เขียวเสมอแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดผล ได้
That's what the Holy Spirit wants to do in our lives.
นั่นก็คือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะทำในชีวิตของเรา
When we have a spiritual mind in tune with the Holy Spirit,
เมื่อเราได้ปรับความคิดของเราให้ตรงกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
you sense life.
คุณก็จะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เป็นชีวิต
Even in the hardest of times,
แม้แต่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอปัญหาหนักมากเลยก็ตาม
you experience hope,
คุณก็จะรู้สึกว่าฉันมีความหวังอยู่
right?
เสมอ
You have this confidence in the gospel.
คุณก็จะมีความมั่นใจในข่าวประเสริฐเสมอ
You have this peace that you cannot explain.
คุณมีสันติสุขเกิดขึ้นที่คุณก็ไม่สามารถอธิบายได้
You know why?
คุณรู้ไหมทำไม
Because your mind has been renewed by the Word of God.
เพราะความคิดของคุณเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนใหม่แล้วด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
You have a spiritual mind.
คุณมีความคิดตามฝ่ายพระวิญญาณ
The Amplified Bible says it like this,
ในฉบับขยายความเองได้บอกไว้ว่า
that the mind of the flesh
ความคิดตามฝ่ายเนื้อหนัง
is reasoning without the Holy Spirit.
ก็คือการพยายามคิดหาเหตุผลด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
Reasoning <laughs> without the Holy Spirit.
เป็นการคิดหาเหตุผลด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
See? You feel negative things
คุณอาจจะรู้สึกถึงสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น
and you begin to feel that that negative thing is your identity.
แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาเป็นตัวตนของคุณ
You experience a challenge,
คุณอาจจะเจอกับความน่าท้าทาย
and then you begin to feel hopelessness and believe that it is a hopeless situation.
แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณหมดหวังแล้วคุณก็เห็นว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่มีทางที่จะดีขึ้น ได้
See, that's reasoning without the Holy Spirit,
นั่นก็คือการคิดหาเหตุผลโดยไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์
which produces the experience of death.
มันก็จะทำให้เกิดประสบการณ์ที่เป็นความตายขึ้น
But then here it says,
แต่ในข้อนี้ได้บอ กว่า
but the mind of the Holy Spirit
แต่ซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณ
is life and soul peace.
ก็คือชีวิตและสันติสุขในจิตใจ
Did you know that every time we lose peace,
คุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราสูญเสียสันติสุขไป
it has to do with us reasoning without the Holy Spirit?
มันก็เกี่ยวข้องกันกับการที่เราพยายามคิดหาเหตุผลโดยไม่พึ่งพระวิญญาณ บริสุทธิ์
But when you say, Lord, I'm going to think like the Word of God,
แต่เมื่อคุณบอกว่าพระเจ้าตอนนี้ลูกจะคิดให้เหมือนถ้อยคำของพระองค์
you are giving control to the Holy Spirit,
คุณกำลังให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาควบคุม
and you'll experience the peace of God.
และคุณจะได้รับประสบการณ์กับสันติสุขของ พระเจ้า
And so let's continue to grow in Christ,
ก็อยากจะหนุนใจให้เราเติบโตในพระคริสต์ด้วยกันต่อ ไป
because that's the only way we can overcome the carnal mind.
นั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้เราเอาชนะความคิดที่อยู่ในฝ่ายเนื้อหนังได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for the gift of the Holy Spirit in us,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายใน เรา
that your very presence is always with us.
การทรงสถิตของพระองค์อยู่กับเราเสมอเลย
And today we make the choice
วันนี้เราขอตัดสินใจ
to think in line with the Word of God.
ที่จะคิดให้ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a good day. We'll see you again.
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so Sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้